ค่ะสวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็พบพอกันกับบรรยากาศเก็บเห็ดอีกแล้วเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเก็บเป็นเห็ดล็อตที่สองของเฮาจ้ะนี่ เกิดดีดีพี่น้องมึงเนี่ย พูน นี่จ้ะดอกใหญ่ๆงามๆเลยกำลังใหญ่ค่ะพี่น้อง เก็บเท่าเก็บ ตัวนี้เป็นแปลงที่สองค่ะ เกิดสาหร่ายจ้ะพี่น้องเห็ดปีนี้ อากาศเย็น อุ้ยดอกงามคัก โอ้ ดอกงามอยู่จ้ะอันนี้เฮาปลูกจาก ฟางล้วนๆเลยนะครับพี่น้องนี่ เป็นเห็ดปลอดสารนะคะ วัสดุของเราคือมีแต่ฟางกับเชื้อเห็ดบ่มีปุ๋ยเคมีอีหยังทั้งสิ้นเลยจ้ะนี่ นี่ เห็ดปลอดสารดอกงามๆเลยจ้ะนี่ ดอกเนียนๆแกนๆมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง แบบงามเลยจ้ะนี่แบบหลายใสๆไปพี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ย งามแห้งงามแห้ง
เห็นทั้งไหน
โอ้ยอยากได้ภาพนิ่งเลยพี่น้องมันคือถ่ายบ่ได้เนาะ เมืองผู้ค้าขอภาพนิ่งแน่เด้อ แชะอ้าวเก็บเขาเก็บ เงาเงา ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ นี่อุ้ย งามหลายพี่น้อง ปุ่นน่ะ เอ้ย กำลังพอดีจ้ะนี่ ปุ่นอุ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆ แต่ไข่ใหญ่ๆเงาๆงามๆเลยพี่น้องเบิ่งแน่ปุ่นปุ่น มาเบิ่งที่นี่โอ้ยพี่น้องทั้งพี่ โอ้ยคืองามแท้ ปาดดิโต โอ้ยมันก็เกิดดีอยู่แต่ละพี่น้องพูนทั้งพูนแห้งงามนั่น เอาทางนี้ก่อน เอาอยู่บ่พ่อเอาอยู่บ่นี่ เก็บเลย
หัวเหลี่ยมหมดเลย
หัวแหลมนั่นล่ะ ท่านหัวแหลมๆนี่ฮะก็ต้องเก็บด้วยจ้ะนี่ เรียกกระบาลค่ะ
เกิดโผดมันได้ดอกว่าใหญ่ จีกันแหง
เกิดหลายแห่งดอกหน่อยเลยรถนี่ จุ่มนี่ นี่พี่น้องเอ้ยงามงาม ดอกแน่นดอกแกนแห้งพี่น้องคุณ งามงาม ไปแล้ว ยังอยู่ จะสูนด้วยดอกน้อยๆนะ แกะเอาแต่ดอกใหญ่หามันใหญ่
รถสองเจ้ากระมวลนี่นะ
โอ้ตัวนี้มางามจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเบิ่งขอภาพนิ่งแน่นี่โอ้ยพี่น้อง งามหลายงามหลาย แชะอ้าวเก็บ โอ้ย โอ้ยแตกหัก <laughs> เอ้ย พี่น้องพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยเฮ็ดหักจ่อยแต่มันงามพุ่นนะ เกือบบานจ้ะนี่ งามหลายงามหลาย โอ้ยตัวนี้ เป็นจีจีกันอยู่
ยานบ่ได้เกิด
พุ่นนะ ไปยับมาพี่พี่น้อง นำมานำมา โอ้ย ก็พอได้กินอยู่จ้ะ เหลือกินก็จนได้ขายพุ่นละจ้ะนี่ โอ้ยทางนี้ก็บ่แพ้กัน งามคัก ดอกแกนแกนจ้ะ อุ้ยดอกงามแฮงเนาะ พุ่นนะพี่น้อง
โอ้ยโอ้
อันนี้ดอกบักใหญ่นั่น ไปแล้วบ่ หมดหรือยัง
ตัวนี้บ่เกิด
ส่วนทั้งนั้นบ่เกิด
โอกาสบ่ได้
นี่จ้ะอุ้ยงามงามพี่น้องให้เบิ่งอีกรอบนึงค่ะนี่ อันนี้ ครึ่งแรกนะคะนี่ นี่โอ้ มันก็สิได้2 โลอยู่บ่จักพี่น้องมื้อนี้ นี่จ้ะ ฝั่งขวากะสิ2 โลอยู่บ่จักนี่ดอกบักใหญ่ไข่ใหญ่ๆอ้วนๆเลยนี่พี่น้องพุ่น พุ่นนะ ไข่ใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลย มีบ่ทั้งนั้น มีอยู่ว่าซั่นพี่น้องไปเฮาตามไปค่ะตามไป อู้ ตูมหมกใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่น้อง เอานะ
นี่นะ
เอ้ย เกิดอยู่น้ำขี้ดินผีกระไรแต่นี่ม่อนใหญ่ ไข่เห็ด เกือบเต็มกำจ้ะ สองหน่วยเต็มกำมือ <laughs> โอ้ยงามงามงาม งามหลายงามหลาย ทั้งคุณก็หลายนะทั้งคุณก็หลาย ว้าวว้าวว้าวโอ้ยบอนใหญ่มั้ง เพิ่งเพิ่งเอา มันจีกันแห้งอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาเอาไว้มือแรงอย่าไปซูน เอา เอาแต่ตอนนั้นละพอแล้วพอแล้ว เสียดาย สิใหญ่อีกอยู่เอาไว้มือแรงก็ได้ มีบ่ เอา โอ้ยบ้านใหญ่บ้านใหญ่ พอแล้วพอแล้วปิด โอ้ ยังได้เล็มอยู่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งตูมหนึ่งอยู่ เอาสองตูม
มันใหญ่อย่างนี้เนาะ
โอ้โห ใหญ่ตัวนี้ เด้ดอกบักใหญ่เลยนะ ผู้ขาลม <laughs> ของอีหยังล่ะ ผู้ขาของใหม่ <laughs> นั่น ว้าว เอาใส่กันหน่อย ปาด เอฟเอฟเลย สวยสวยสวย อ้าว เบิดแม่นบ่บัด เบิดไปบ้านเบิด นั่นไข่หนึ่งอ่ะ เอามาโหลดน่ะ เกิดห่างๆจ้ะ มันเย็นแฮงค่ะ คันอากาศร้อน คันมันเอา มันก็สิเกิดหลายกว่านี้อยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่ได้ติละ มันอากาศเย็น
แดด
นี่ ยามมื้อเช้าหมอกนะ ลมว่อยๆอยู่ นี่พี่น้อง ไป เฮาไปเก็บใส่ถังกันค่ะ เบิ่งผลงานกันว่ามันสิได้น้อยได้หลายจ้ะมื้อนี้ สิได้จักโลจ้า จ้าพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เก็บใส่คุมาเรียบร้อยนะจ้า มื้อนี้เฮาก็ได้เกือบเต็มคุเบอร์ 16 จ้า นี่คุถังเบอร์นี้นะคะ นี่ล่ะจ้า นี่ งามๆเลยนะคะ เอามาเบิ่งกันค่ะว่าสิได้จักกิโลจ้ามื้อนี้ ใส่ตาชั่งกันเบิ่ง ชั่งเบิดคุเบิดหยังนี่กะ 2 โลขีดหนึ่งค่ะพี่น้อง 2 โลขีดหนึ่งนะจ้ะ หักคุออกก็สิเหลืออยู่ประมาณ 2 โลนี่ล่ะพี่น้อง 2 โลนิดๆนะคะ บ่ทันได้ชั่งคุวัน คุถังเฮานี่มันจะขีดเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ กะเอาเป็นว่าได้ประมาณ 2 โลค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผลงานของเฮานะคะ งามๆแจ่มๆเลย ปลูกด้วยฟางล้วนนะคะ เป็นเห็ดปลอดสารค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ก็คงต้องลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้นะคะ เอาผลงานมาให้ชม เอามาอวดมาอ้างกันเบิ่งค่ะ นี่นะคะ งามๆ ปลูกด้วยเห็ดฟาง ปลูกด้วยฟางนะคะ กับเชื้อเห็ด บ่มีปุ๋ย บ่มีสารเคมีอีหยังนะคะ นี่ล่ะค่ะ ดอกงามนะคะ ดอกใหญ่ ตัวนี้ออนซอนหลายจ้ะนี่ ช่อนี่งามกว่าหมู่เลย ค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ กะลาพี่ลาน้องไปเท่านี้นะคะ กะยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อค่ะ ก็เก็บเห็ดปลูกถ่าไป เดี๋ยวเดือน 6 เฮาจั่งไปเก็บเห็ดป่ากันอีกเทื่อนึงค่ะ มื้อนี้ก็ขอลาไปกับภาพบรรยากาศไข่เห็ดงามๆนะจ๊ะ สำบายดีสุผู้สุคนจ้า สวัสดีค่ะ